สถิติโลกน่าทึ่งและอึ้งของเหล่าคุณตาคุณยายวัยเกินร้อย อายุเป็นเพียงตัวเลขนั้นอาจใช้กับทุกคนไม่ได้ แต่ดูเหมือนจะใช้ได้กับผู้สูงวัยหัวใจเก๋าเหล่านี้ ในปี สองพันสิบเจ็ด ชายวัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี จากอังกฤษตะวันตกเฉียงใต้ กลายเป็นนักดิ่งพสุธาที่อายุมากที่สุดในโลก ไบรอันวิลเลียม เวอร์ตันเฮ ทำลายสถิตินักดิ่งพสุธาที่อายุมากที่สุดในโลก ในวันเกิดครบรอบอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ด้วยการกระโดดจากความสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต แม้เขาจะเคยเล่นเครื่องร่อนตอนอายุ เก้าสิบ ปี แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เวอร์ตันดิ่งพสุธา และเขาก็กล่าวด้วยว่า นี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เขาจะทำอะไรแบบบ้าระห่ำเช่นนี้แน่นอน นอกจากการสร้างสถิติโลกให้กับตัวเองแล้ว การกระโดดครั้งนี้ยังช่วยช่วยระดมทุนให้กับ The Royal British Legion ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกของกองทัพอีกด้วย เนื่องจากเวอร์ตันเคยอยู่ในกองทัพอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด เคนนี่เมเยอร์ ชายวัย หนึ่งร้อยสอง ปี ทำลายสถิติเป็นนักดิ่งพสุธาแบบคู่ที่มีอายุมากที่สุดในโลก เคนนี่เมเยอร์ คิดเรื่องการดิ่งพสุธามาหลายปีแล้ว และโชคดีที่ครอบครัวของเขาก็สนับสนุนให้ทำในสิ่งที่รัก แม้ว่าเมเยอร์จะต้องขอคำแนะนำจากแพทย์ และปรึกษากับผู้ฝึกสอนที่จะวางแผนดิ่งพสุธาไปด้วยกัน ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยเป็นพิเศษก็ตาม ในวันนั้นเหมือนอากาศจะไม่เป็นใจเล็กน้อย แต่เมื่อรอไม่นาน ท้องฟ้าก็เริ่มแจ่มใส เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับการดิ่งพสุธา เมเยอร์กับผู้ฝึกสอนขึ้นเครื่องบิน และดิ่งพสุธาที่ความสูง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ฟุต อย่างประสบความสำเร็จ โดยมีลูกๆหลานๆห้อมล้อมด้วยความดีใจ หลังการดิ่งพสุธา เมเยอร์ยังพูดติดตลกว่า เขาอาจจะลองดิ่งพสุธาอีกครั้ง เมื่ออายุครบ หนึ่งร้อยห้า ปี เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง คุณยายวัย หนึ่งร้อยสาม ปี ชื่อ ลุตลินเนียอิงการ์ด ลาสัน จากประเทศสวีเดน ทำลายสถิตินักดิ่งพสุธาแบบคู่ที่มีอายุมากที่สุดในโลก ลาสันทำลายสถิติด้วยการดิ่งพสุธาแบบคู่ ซึ่ง กินเนสส์ เวิลด์ เรคคอร์ด บันทึกว่า ตอนนั้นเธออายุได้ หนึ่งร้อยสาม ปี และ สองร้อยห้าสิบเก้า วัน และในขณะที่ดิ่งพสุธาอยู่นั้น เธอนั้นยังฟังเพลงอย่างเพลิดเพลินไปด้วย แสดงให้เห็นว่าจิตใจของเธอนั้นกล้าแกร่งเป็นอย่างมาก ลาสันเริ่มสนใจกีฬาเกี่ยวกับการกระโดดร่มและดิ่งพสุธาก่อนอายุ เก้าสิบ ปี และเธอก็ไม่รอช้าจะไปเล่นร่มร่อนทันทีที่ถึงวันเกิดอายุครบ เก้าสิบ ปี ซึ่งตามมาด้วยการผจญภัยบนท้องฟ้าในรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย และในตอนที่ลาสันอายุ หนึ่งร้อย ปี เธอก็ได้เล่นดิ่งพสุธาครั้งแรก และต้องการที่จะทำลายสถิติโลกให้ได้ และความฝันนั้นก็เป็นจริงในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนที่ลาสันอายุ หนึ่งร้อยสาม ปี สองร้อยห้าสิบเก้า วัน เธอก็ได้ทำลายสถิติผู้เล่นดิ่งพสุธาที่มีอายุมากที่สุดในโลก เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง คุณยายวัย หนึ่งร้อยสี่ ปี ชื่อ โดโรธี ฮอฟเนอร์ ทำลายสถิติในฐานะนักกระโดดร่ม ที่มีอายุมากที่สุดของ กินเนสส์ เวิลด์ เรคคอร์ด โดโรธี ฮอฟเนอร์ กระโดดจากความสูง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ฟุต ด้วยเครื่องบินสกายไดฟ์ ชิคาโก ในเมืองออตตาวา รัฐอิลลินอยส์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ผู้คนในชุมชนต่างก็บอกว่า แม้อายุจะมากขนาดนี้แล้ว แต่ฮอฟเนอร์ก็ยังมีพลัง ร่าเริงแจ่มใส และมีจิตใจที่เฉียบคม ราวกับคนหนุ่มสาว เธอไม่เคยย่อท้อ ไม่ชอบอยู่นิ่ง และมักจะร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชนเสมอ หลังจากการเป็นนักกระโดดร่ม และกลับมายืนบนพื้นดินแล้ว ฮอฟเนอร์ได้กล่าวว่า สำหรับเธอแล้ว อายุน่ะ เป็นเพียงแค่ตัวเลข และที่น่าแปลกใจกว่านั้นก็คือ นี่เป็นการกระโดดร่มครั้งแรกในชีวิตของเธอ ซึ่งไม่ได้คิดถึงเรื่องทำลายสถิติอะไรเลย นอกจาก passion ที่มีอยู่อย่างเปี่ยมล้น เรื่องราวของเหล่าคุณตาคุณยายผู้สูงวัยเหล่านี้ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้แก่คนที่ท้อแท้ หรือหมดกำลังใจได้ หากพวกเขายังทำสิ่งที่บ้าระห่ำและไม่น่าเป็นไปได้เหล่านี้ ให้เป็นจริงขึ้นได้ แล้วทำไมคนที่ยังมีพลังงานอย่างคุณ จะทำไม่ได้ล่ะ?